สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสมเนสครับ
สวัสดีค่ะพี่สองค่ะ
ได้เวลาครับสมเนสครับต้อนรับคุณผู้ชมหน่อยสิ
ใช่ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ The Guest ค่ะ เมาส์แบบอัปเกรดกับ Guest คนสนิทนะคะ
ใช่แล้วครับที่นี่ครับสามทุ่มถึงสี่ทุ่มฮะ
อืม
True Music นะครับนะฮะส่งข้อความมาพูดคุยกันได้เช่นเคยกันนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ต้อง
ที่ Facebook Fanpage ของ True Music ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทรูมิวสิกทีวี นะครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ส่งข้อความมาเลยค่ะ พิมพ์ เอส เอ็ม เอส นะคะ พิมพ์ C เป็นวรรคตามด้วย ส่งมาที่ แปดเจ็ดแปดเจ็ด นั่นเองค่ะอืม
ครับผมข้อความทักทายมาได้เลยนะครับด้านล่างนี้นะครับอ่ะเรามี
ครับผม ใช่
topic ประจำบ้านเช่นเคยครับสมเนสครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ topic ของเราก็คือ น้องๆ ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ตอบได้อย่างไม่ต้องคิดครับผมพละศึกษาครับ
พี่ชอบพละเหรอ
ชอบพละศึกษาแม่
เนชอบ เนชอบคอม
คอมพิวเตอร์เหรอ
เพราะมันห้องแอร์เย็น
โอ้ใช่คือคอมพิวเตอร์พี่ชอบห้องแอร์แต่ไม่ชอบคอมพิวเตอร์เพราะว่าทำเวลาทำอะไรไม่ได้เพราะมีครูคนเดียวแล้วครูคนเดียวเนี่ยก็จะเดินดูนักเรียนประมาณห้าสิบคนกว่าจะมาถึงเราเนี่ยเราโดนครูหยิกไปหลายรอบเหมือนกัน
อ๋อ โอ้ ไม่แต่เนเชื่อว่าวิชาแต่ละวิชาเนี่ยความชอบอะแต่ละชั้นจะไม่เหมือนกันมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ่า ใช่
ตอนแรกอาจจะชอบคอมแล้วก็พอมปลายเนี่ยอาจารย์พละเริ่มปล่อยแล้วจะชอบพละแล้ว
ครับผม อ่า <laughs> สบายหน่อย
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
สบายหน่อยนั่นเองเพราะเป็นวิชาที่ทำเกรดได้ดีที่สุดเลยนะฮะถึงแม้
เออ ใช่ไหมคะ
ถึงแม้จะหน่วยกิตจะน้อยที่สุดก็ตามนะฮะ <coughs> เพราะประมาณ
แต่เต็มที่มากเออ
เต็มที่มากแต่หน่วยกิตประมาณ ศูนย์จุดห้า เองนะครับในขณะที่คณิตศาสตร์นะครับ สามจุดศูนย์ นะฮะภาษาอังกฤษ สามจุดศูนย์ อะไรอย่างนี้นะฮะหน่วยกิตเยอะๆเราก็จะได้
ค่ะ
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อะไรประมาณนี้
อ่า
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เกรดตามการตบมือกีฬาสี
ถูกต้องพี่เต็มที่ขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะไปฉุดรั้งเกรดให้มันดีขึ้นได้ใช่ไหมคะ
นะฮะ ครับผม ครับผมแต่ว่าไม่ไม่เคยต่ำกว่า
ไม่เป็นไร
สองจุดศูนย์ศูนย์ นะฮะ
โอ้ยดีแล้วค่ะพี่
ใช่ฮะ
ถือถือว่าโอเคนะเออนะถ้าใครก็มีวิชาที่ชอบก็สามารถแชร์เข้ามาได้เลยนะคะ
โอเคโอเคอยู่ครับผม อ่าโอเคนะครับอ่าตอนนี้ครับมีอีกหนึ่งงานวันเสาร์นี้แล้วครับมาบอกคุณผู้ชมกันนะกับครั้งแรกของประเทศไทยกับงาน
อืม ครับ
House of Vans Bangkok นะครับร่วมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี Vans พร้อมประสบการณ์สุดฮิปเอาใจคอสิกก่อนจะพูดถึงงานนี้
ใช่ ครับพี่สอง
ต้องบอกว่าทั้งสตูดิโอเราโปรดิวเซอร์พี่สองนะครับแล้วก็ทีมทีมก็นี่นี่เห็นนะทีมกล้องยังใส่เลยฮะเห็นนะ
อืม ค่ะ
นะฮะรองเท้าแวนซึ่งเป็นรองเท้าที่คลาสสิกมากสมเนส
ใช่หนูหนูหนูเคยมีแบบขับอะขับอะ
ใช่ไหม นั่นรถตู้รับส่งนักเรียนหรือเปล่าเรา
อ๋อยี่ห้อเขาเรียกว่ารถตู้แวนเหมือนกัน
นั่นรถตู้ไม่ใช่รองเท้า
อ๋อเหรอ อ๋อขอโทษ
อันนี้พูดถึงรองเท้าสมเนสใส่รองเท้าเบอร์อะไร
โอเคค่ะพี่สอง สามสิบเจ็ด
เดี๋ยวพี่จะซื้อมาให้คู่หนึ่ง อ่ะ
คุณผู้ชมจำไว้เลยนะคะ
อ่ะ ไม่พี่ติดติดของขวัญสมเนสไว้อย่างหนึ่งเดี๋ยวพี่ซื้อมาให้ชอบสีอะไร
พี่สองพูดแล้ว เฮ้ย
ใส่ใส่สีอะไร
คือชอบไม่ขาวก็ดำ
ไม่เอ้ยเอาสีสันแหวนเขาต้องใส่สีสันหน่อยเข้าใจปะเอาสีขาวหรือดำ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์ดีกว่า เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
เลือก มี พี่จะซื้อให้ก็มีการเลือกอีก
อย่ากดดันดิ ไม่ใช่ เอางี้พี่สอง พี่สองอยากซื้ออะไรอ่ะ ซื้อมาเลยของขวัญน่ะ
ครับผม
ไม่ต้องถามหรอก ชอบหมดแหละเออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดแวนให้คู่หนึ่ง
ดีมากของฟรีเนี่ยเอาหมดอ่ะ
ครับก็โอ้โหเดี๋ยวก็ไม่ใส่อีกอะเดี๋ยวก็
ใส่เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่ให้
อ่า
เดี๋ยวใส่ให้เลยชอบชอบรองเท้า
เดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับผมเอารองเท้านี่เป็นรองเท้าที่คลาสสิกมากจริงๆนะครับ
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญนะคะ สาวกแวนส์นะคะ ต้องเตรียมเฮเลยสำหรับครั้งแรกของประเทศไทยนี้นะคะ ก็เขาจะมาจัดวันที่สิบ
ครับ
นี้
ใช่แล้วเสาร์นี้เองแหละ
เสาร์นี้เอง ถูกต้องค่ะ ก็เป็นการร่วมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของแวนส์นะคะ พร้อมสัมผัสประสบการณ์สุด hip ค่ะ จากหลากหลายกิจกรรมสุดมันเลย เอาใจคอ street สุดฤทธิ์เลยครับผมอืม
ใช่แล้วนะฮะอ่ะภายในงานนี้นะครับจะได้พบกับมินิคอนเสิร์ตนะฮะจากวงนะครับ
ค่ะ
Underground นะครับ Workshop นะฮะจากสื่อ Artist นะครับผม Silk Screen นะฮะ Painting ดี
Printing ดี ไอวายก็คือ
ไอวายนะฮะ
เราสามารถแบบว่าประดิษฐ์รองเท้าเป็นของตัวเองได้ไงเป็นงานดี
ใช่ ครับผม
ไอวาย ไงสำหรับรองเท้าแวนส์นะคะ ตามสไตล์ของตัวเองเลยอืม
โอ้ดีมากเลย ใช่แล้วนะครับผมนะอ่ะแล้วก็บริการตัดผมฟรีอีกด้วย
ถูกต้องพี่สอง
นะครับผมนะกับนี่เลยนะฮะ The Three Brothers นะฮะดังมากเลยนะครับผม
The Three Brothers นั่นเองนะคะอืมแล้วก็เป็นอ่า glitter tattoo นะคะจาก
ฮะ
Wip Wap Wap <laughs> นี่คือชื่อนะ
ครับผม
วิบแวบวับนะคะ เป็นอ่า tattoo เป็น glitter นั่นเองนะคะอ
นะ นะครับผมนะฮะแล้วมี Skate Exhibition ด้วยนั่นเองแหละนะครับผม
ืมและ อืม ถูกต้องค่ะที่สำคัญค่ะ อิ่มอร่อยกับร้านอาหารที่เยอะมากๆ ขนมาเต็ม street เลย อะไรพี่สองทำไมถอนหายใจอย่างนั้นน่ะ
นี่แค่ฟังแค่ครึ่งงานนะผู้ชมคือเนี่ยผมเสียใจเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
วันเสาร์อะพี่ไม่อยู่อะดิสมเนต
อ๋อ ไม่เป็นไร ถ้าเนทมีโอกาสไปได้นะ เดี๋ยวสมเนทจะไปแทนพี่สมสองเอง
โอ้โหมันแทนกันไม่ได้หรอกสมเนตจริงๆอ่ะพี่อยากไปด้วยตัวเองแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะพูดถึงงานนี้เขายังมีจัดเต็มกับคอนเสิร์ตอีกด้วยนะ
อ๋อเหรอ อืม ใช่ค่ะ
สามศิลปินสมเนตจัดไปซิมีใครบ้าง้
โอ บอกเลยว่าเต็มอิ่มมากกับวงร็อกเจ็บคอเลยค่ะ
เราเรา
โรโมโซนิกนะคะ Sweet Mullet ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ Brand New เอ
Sunset นั่นเอง
อ Sunset เอ่อ Brand New Sunset อ่าคือ
Brand New Sunset ใช่แล้วล่ะนะ
tag team กันมามันปิดท้ายสุด art เลยกับงานนี้นะคะ
ครับ
เหมือนเป็นงานส่งท้ายปีอะ
ใช่แล้วนะ ใช่อ่ะ
สำหรับอ่าอ่าสาวกแวนส์นะคะ
ใช่แล้วนะครับผมนะการงานนี้ห้ามพลาดเลยนะในวันเสาร์ที่
อืม
สิบ ธันวาคมนี้ครับสถานีรถไฟฟ้า Airport Link มักกะสันนะฮะตั้งแต่เที่ยงวันนะครับเป็นต้นไปเลยนะครับผมนี่คือสถานที่จัดงานนั่นเองแหละนะฮะ
ค่ะ ใกล้ๆนี่เอง ถูกต้อง ค่ะแล้วพิเศษสุดๆเลยคือพร้อมลุ้นรับของรางวัลนะคะสุดพิเศษมากมายที่มีเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะคะ
อ่า ครับ
ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้นะคะ แล้วก็รับบัตรและกิจกรรมต่างๆนะคะ เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของ Vans Thailand ค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ Vans V A N S underscore T H ค่ะอืม
โอเคนะฮะสาวกแวนทุกคนห้ามพลาดเลยงานนี้โอ้โหเสาร์นี้แล้วล่ะห้าสิบปีเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกับใช่สมเนส
ครับ ใช่ค่ะ คุ้มนะพี่ ได้ดูแบบรองเท้าที่เราชื่นชอบศิลปินที่เราชื่นชอบแล้วก็
อ่า ครับ
มีการตัดผมฟรี
ครับผม
มีสเก็ตมี exhibition โอ้โห
ครับ
เจ๋งอะเอ้าห้ามพลาดพี่สองไม่เป็นไรนะ
พี่ นี่ไงนี่คือในหัวคิดแล้วว่าถ้าเกิดได้ไปเนี่ยจะแบกรองเท้าแวนไปใส่ชั่วโมงละคู่
โอ้โห
พี่มีแวนพี่มีแวนที่บ้านห้าคู่
จริงป่ะพี่
ใช่ มีแบบหนังด้วย Limited Edition เป็นหนัง
ไม่เป็นไรพี่
แล้วมีมีโอสคูอีกสามคู่
อ่าเดี๋ยวหนูจะเป็นตัวแทนพี่เอามาให้หนู เดี๋ยวไปวางให้เขาดูว่าเนี่ยของพี่สอง
เดี๋ยว พี่ว่าไม่น่าจะอยู่ครบอะถ้าเกิดไปวางไว้อะ
เอาเหรอไม่น่าอยู่ครบใช่ไหม
น่าจะโดนน่าจะโดนดอยไปในที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ของเราครับ
ค่ะ
พระองค์ท่านครับทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาครับคุณผู้ชมครับ ทรงสนับสนุนทุนการศึกษาเพื่อให้นักศึกษาไทย
อืม ค่ะ
ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อในสถานที่ที่ดีที่สุดในต่างประเทศนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะพี่สองค่ะแล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กับนักเรียนทุนอานันทมหิดลค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขาเลยค่ะ กับคุณตะวันมานะกุลค่ะ
อ่ามาอยู่กับเราครับวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตะวันครับ
เชิญค่ะพี่ตะวันเชิญนั่งเลยนะคะโอเคเดี๋ยวให้พี่ตะวันทักทายแฟนๆรายการอีกครั้งหนึ่ง
เชิญนั่งครับ
ครับ
เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อตะวันมานะกุลนะครับเป็นนักเรียนทุนพระราชทานอานันทมหิดลนะครับปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แผนกธรรมศาสตร์ครับ
อ
ครับผม
ครับ
นะฮะ
ืมค่ะ
โอเคนะครับนี่
เป็นนักเรียนทุน
เรา
ครับ
เรียกว่ามีโอกาสครั้งแรกที่มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณตะวันเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้ารายการนี่เรา
ค่ะ
เราปลาบปลื้มยินดีแทนคุณตะวันนะครับรวมถึงครอบครัวแล้วก็คนไทยทั้งประเทศด้วย
อืม ค่ะ ค่ะพี่สอง
นะครับผมที่ได้รับทุนนี้ไปศึกษาต่อแล้วจะกลับมาพัฒนาประเทศของเรานั่นเอง
อืมค่ะ
หลาย ๆท่านอาจจะอยากทราบสำหรับทุนที่เราจะคุยกันในวันนี้นั่นคือทุนอนันทมหิดลนั่นเองนะฮะอยากให้คุณตะนำคุณตะวันนะครับขออภัยครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าทุนนี้เนี่ยคืออะไรครับ
อืม
ครับก็ทุนอนันทมหิดลนะครับเป็นทุนสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาต่อในต่างประเทศในระดับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะครับ
ค่ะ อืม
ทุนนี้เริ่มจุดเริ่มต้นก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับท่านทรงพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับ
ครับ ครับ
ในการสนับสนุนให้นักเรียนได้มีโอกาสไปเรียนต่อตรงนี้ครับปัจจุบันก็จะแบ่ง
ครับผม
อืม
เป็นแปดแผนกมีแผนกเช่นแพทยศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์นะครับอย่างส่วนผมก็จะเป็นของแผนกธรรมศาสตร์ครับ
ฮะ ครับ
อื
อืมนะฮะ
ม คืออันดับแรกก็คือการก่อตั้งอ่าเกี่ยวกับแพทย์ใช่ไหมคะแล้วต่อมาปัจจุบันนี้ก็มีอีกหลายแผนกเลย
ครับ ใช่ครับเริ่มที่
ตอนนี้มีทั้งหมดทั้งทั้งหมดกี่
มีทั้งหมดแปดแผนกครับ
แปดแผนก
แปดแผนก
เริ่มเริ่มจากแพทย์เมื่อปี
ใช่ไหมคะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
ครับ
แปดครับ
ค่ะ
ผม
หลังจากนั้นก็ค่อยๆขยายครับปัจจุบันมีทั้งหมดแปดครับ
อืมคือเยอะมากคือ
ใช่ครับ
ครับ
เกือบครอบคลุมหมดทุกด้านเลยใช่ไหมคะ
ก็จะครอบคลุมครอบคลุมทุกด้านจริงๆก็น่าจะครอบคลุมทุกด้าน
ทุก
น่าจะ
ที่สำคัญกับประเทศไทย
ด้าน
ครบแล้วใช่ไหมคะอืม
แล้วนะครับแพทย์การเกษตรวิทยาศาสตร์
โหครบจริงๆ
สังคมศาสตร์
ทั้งแปดด้านนะพี่
พระองค์ท่าน
ครับ
สองนะ
ทรงมองเห็นนะครับ
ครับ
ค่ะอืม
ครับผม
มาพูดถึงพระราชปณิธานการก่อตั้งมูลนิธิอานันต์อ่าอานันทมหิดลหน่อยค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
สำหรับพระราชปณิธานนะครับจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือท่านทรงเล็งเห็นว่าในการพัฒนาประเทศเนี่ยเรา
ค่ะ
ครับ
ต้องการความรู้วิทยาการระดับสูงนะครับเราวิธีหนึ่งที่เราจะได้ความรู้ตรงนั้นมาเนี่ยนอกจากเราสร้างเองแล้วก็คือเราเราส่งบัณฑิตไปเอาความรู้จากต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอากลับมาประยุกต์ใช้กับประเทศเรา
ค่ะ
อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของของทุนอนันทมหิดลครับ
อืม
อ
นะฮะและนักศึกษาที่จะได้รับทุนนี้ล่ะครับจะต้องทำอย่างไรบ้างครับขั้นตอนฮะ
ืม อืม
ครับจริงๆแต่ละแผนกจะมีกฎเกณฑ์ต่างๆกันไปนะครับแต่โดย
ครับ
ค่ะ
หลักๆนะครับก็คือ อย่างสมมติของแผนกธรรมศาสตร์เนี่ยก็คือนักศึกษาที่จบด้วยคะแนนระดับเกียรตินิยมนะครับจะมีสิทธิ์สมัครเข้าไป
นะครับ ครับ
เพื่อคัดเลือกไปเป็น นักเรียนทุนอนันทมหิดลครับ
ในระดับปริญญาตรี
จบปริญญาตรีครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ จบปริญญา
อ๋อจบปริญญา
ครับ
ตรี
ตรีอืม
นะครับผม แล้วก็ได้ไปศึกษาต่อในระดับ อ่า ปริญญาโทและปริญญาเอกต่อไป
ครับผม
อืม
นั่นเองนะฮะ
แล้วต้องต้องเป็นเกียรตินิยมไหมคะหรือว่า
เป็นเอ่อก็จะมีอย่างของแผนกธรรมศาสตร์จะมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นนักศึกษา
อ๋อ
เกียรตินิยมครับ
ครับผม
อ๋อก็ก็มีเงื่อนไขไว้นะคะ
นะฮะเกียรตินิยม
ครับ
อืม
อันดับหนึ่งเลย
อ่าครับ
ครับผม
อืม อย่างพี่ตะวันด้วยอยากจะเราเราอยากจะรู้ถึงความรู้สึกดีกว่าสำหรับตอนที่เรารู้ว่าเราเป็นนักเรียนทุน
ครับผม ฮะ
ครับ
กับมูลนิธินี้ค่ะความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อความรู้สึกแรกเลยก็ ก็ดีใจนะครับเพราะว่า
ครับ
อืม
อยากอยากไปเรียนต่ออยู่แล้วแล้วก็อยากกลับมาทำงานเป็นอาจารย์ทีนี้
ค่ะ
การเรียนต่อเนี่ยมันใช้ใช้ทุนทุนเยอะ
อืม
พอได้ทุนตรงนี้เราก็ดีใจทีนี้
อืม
ครับผม
พอพอดีใจเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็นำไปสู่ความรู้สึก เอ่อซาบซึ้งปลาบปลื้มนะครับซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ท่าน
ครับ ครับผม
ค่ะ
ท่านทรงเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาแล้วก็
อืม
สนับสนุนในจุดนี้นะครับ
อืม
ครับผม อ่ะทีนี้เนี่ยถามความรู้สึกส่วนตัว
ครับ
ในการที่เรียนระดับปริญญาตรีต้องต้องใช้ทุนตัวเอง
ครับ
อืม
นะกับการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทเนี่ยนะครับใน
ค่ะ
ครับ
การได้รับทุนอนาถมหิดลเนี่ย
อืม
ความแตกต่างเรารู้สึกไงบ้างครับคุณตะวัน
ครับ ก็แตกแตกต่างเยอะเลยนะครับเพราะว่าถ้าไปเรียนเองเนี่ยมันก็จะมีภาระด้านการเงินใช่ไหมครับทีนี้ได้ได้รับพระราชทานทุนมาภาระด้านนี้ก็หมดไป
ครับ ครับ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันจะเกิด
อืม
เกิดเหมือนความรู้สึก ความรู้สึกรับผิดชอบพูดยังไงดีเป็นเหมือนความความรับผิดชอบทางจิตใจครับ
อื
ครับ
เพราะว่า
ม
โดยพระราชปณิธานก็คือ
ค่ะ
อยากให้เรากลับมาทำงาน
ครับ
เพื่อเพื่อสังคมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็เลยอยากจะเรียนให้ดีรู้สึกอยากจะทำให้เต็มที่
อืม
อะฮะ
ค่ะ
ไม่ให้เสียชื่อทุนนะครับแล้วก็ไม่ให้
ครับผม
ค่ะ
เสียพระราชปณิธานครับ
อืมก็เลยเพื่อที่จะกลับมาเหมือนตอบแทน
ครับผม
ใช่ไหมคะก็เหมือนว่าเราเป็นตัวแทนที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
แบบไปรับสิ่งดีๆจากต่างประเทศเพื่อที่จะมาพัฒนาประเทศต่อไปด้วย
ครับผม
ครับผม
มันก็มีความกดดันนิดนึงนะพี่สองเนาะ
ครับคือเรื่องเงินหมดไปแต่เรื่องนี้ก็เข้ามาแทน
อืม ครับ
อืม
ครับ
ผม
แต่หนูว่าไม่น่าเกินความสามารถพี่ตะวันหรอกใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องลองดูครับครับ
เดี๋ยวต้องลองดูนี่กำลังจะไป
<laughs> ต้องรอดูก่อน
ครับ
เดี๋ยวกำลังจะไป
ให้กำลังใจหนูหนูหนูไม่ได้กดดันนะคะแต่หนูให้กำลังใจนะคะพี่ตะวันค่ะ
ครับผม
ขอบขอบคุณครับ
ไม่แต่ตอนนี้พี่ตะวันเนี่ยอ่ะก็จบการศึกษาระดับปริญญาโทแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก
ครับ ครับปีหน้าครับ
ใช่ในปีหน้านั่นเอง
โอ
ครับผม้
ที่
นะฮะ
ที่ประเทศ
ประเทศอังกฤษครับ
ประเทศ
อ่าประเทศอังกฤษ
ผมจบครับจบ
อังกฤษ
ใช่ไหมคะ
โทมาจากอังกฤษครับ
อืมดีมากๆเลยนะคะ
อืม นะฮะ เราเนี่ยเราเราตื่นเต้นแทนกัน เราแอบสอบประวัติหลังไมค์เยอะมากเลยทีเดียว
ใช่ ยังไงคะพี่สอง
นะครับว่าอ่าขึ้นไฟล์กี่โมงหรือยังไงเดี๋ยวว่าเผื่อเราจะได้ไปส่งนะครับผม
เอาเอาไงเลย
ถ้าไป ถามพี่ตะวันก่อนไหมคะ
ครับผม
นะ
ไม่รู้คุณตะวันจะกลัวหรือเปล่านะครับ
กลัวหนูว่า
เริ่มเริ่ม
ครับผม
น่าจะเริ่มกลัวแล้วแล้วแล้วตอนเรียนอยู่ที่นั่นนะคะคือก็จะเจอเจอนักศึกษาหลายประเทศเลยแล้วมีนักศึกษาที่เป็นคนไทยที่ที่เป็นทุนด้วยกันมีไปเรียนด้วยอีกกี่กี่อีกกี่คนคะ
กลัวแล้วครับ ครับ ก็เจอเจอเยอะเลยนะครับทาง
อืม
ทางนักศึกษาที่มาทุนตัวเองนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีทุนของรัฐบาลแล้วก็
ครับ
ทุนของ ทุนของต่างประเทศเช่นมีเพื่อนได้รับทุนจากรัฐบาลอังกฤษอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมไม่ซึ่งก็หมายความว่ามีหลาย ๆ ทุนใช่ไหมครับที่มีหลายทุนนั่นเอง
มีหลายๆทุนครับใช่ครับ
แต่ว่าทุนอนันทมหิดลเนี่ยจะมีเพียงแค่
ก็บังเอิญไปผมไม่เจอคือทุกปีก็จะพระราชทาน
อะฮะ ครับผม
แผนกละหนึ่งคนต่อหนึ่งทุนนะครับ
อือฮึ อ๋อหนึ่ง คนต่อ หนึ่งทุน
แต่ว่าตอนช่วงที่ผมไปผมไม่ได้เจอไม่มีโอกาสได้เจอ
อาโอเค
อืม
ครับอยู่คนละเมืองครับ
นะครับผม บรรยากาศที่การเรียนที่นั่นเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
อืม
เพื่อน ๆในห้องเรียนหรือว่าคนที่มาเรียนยังไงครับ
ก็ ก็ส่วนใหญ่เพื่อนเพื่อนฝรั่งที่มาเรียนก็จะค่อนข้างโตหน่อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กฝรั่งจบไปก็คือจะจะทำงานจะไปเดินทางแล้วก็
อืม ครับ ครับ อะฮะ
ค่ะ
ค่อยกลับพอเขาค้นพบว่าเขาอยากเป็นอะไรเขากลับมาเรียนนะครับ
อืม
อืม
ทีนี้บรรยากาศมันก็จะเราก็จะรู้สึกหนักกว่าตอนเรียนปริญญาตรีละเพราะว่าเพื่อนร่วมห้องเราเนี่ยเขามีประสบการณ์
ค่ะ
ครับ
เขาผ่านอะไรมาเยอะเขารู้ว่าเขาเขาอยากพูดอะไรเขาต้องการเรียนเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับเราก็ต้อง
อ้อ ค่ะ
อืม
อืม
ไปตามตรงนั้นให้ทันครับ
อืม
ครับผ
ครับ
มๆ
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนที่ไปเรียนต่อนะคะ
ครับ
อันนี้คือพี่ตะวันเหลือการอ่ะตอนนี้กำลังจะต่อปริญญาเอกใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่จบแล้วเนี่ย
ครับผม
พี่ตะวันตั้งเป้าหมายอะไรในการ คือมีสิ่งอะไรที่เราจะทำต่อไป หลังจากเรียนจบแล้วค่ะ
ครับ
เป้าหมายที่ตั้งไว้
ครับเป้าหมายแรกเลยก็คืออยากกลับมาทำงานเป็นอาจารย์นะครับในระดับมหาวิทยาลัยเพราะว่า
อืม อืม ค่ะ
อันนี้เป็นความฝันเดิมอยู่แล้วว่าอยากอยาก
ครับผม
ค่ะ
ทำงานด้านวิชาการอยาก
อืม
อยากอยู่กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ดีมาก
แล้วก็อย่างก็คืออยากจะทำตามพระราชปณิธานก็คือเอาความรู้ที่เราเรียนได้เนี่ยมาพยายามมาดูว่าเอ๊ะมันจะปรับใช้ประยุกต์ยังไงให้ให้เหมาะกับประเทศไทยแล้วก็
ครับ ครับ
ค่ะ
พยายามทำหน้าที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
ครับผม โอ้ ดีมากเลยทีเดียว
ืมเดี๋ยวต้องรอ
ครับ
ครับ
ดูต่อไปนะคะ
ผม นะฮะอะนอกจากเรื่องการศึกษาแล้วครับ
อืม
คุณตะวันครับ คำสอนของพ่อใดบ้างครับที่ ที่คุณตะวันนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
อืม
ครับจริงๆนึกนึกเร็วๆนี้นึกได้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคำสอนที่ที่ผมคิดว่าเป็นแรงบันดาลใจมากที่สุดของผมเนี่ยจะไม่ไม่ได้เป็นคำพูดนะครับแต่ว่าเป็นสิ่ง
ครับ ครับ
อืม
ที่เห็นเห็นเวลาพระองค์ท่านทรงงานก็คือตั้งแต่เด็กเนี่ยจะเห็นว่าพระองค์ท่านไม่เคยไม่เคยไม่เคยกลัวความลำบากนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำงานเพื่อคนอื่นตลอดไอตัวอย่างการกระทำเหล่านี้ครับที่ที่รู้สึกเป็นบทเรียนที่เราที่เราดูแล้วเราเราอยากทำบ้างคือเราทำไม่ได้เท่าพระองค์ท่านหรอกแต่ว่าเวลาที่เราหันไปมองแล้วก็มันก็กระตุ้นสำนึกด้านนี้ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็อยากจะดำเนินรอยตามเบื้องพยุคลบาทให้ได้มากที่สุด
อืม
ครับผม
ครับ
อืม ค่ะ
โอ้โฮ
ครับ
โอ้โฮ ถือว่าดีมากๆเลยนะพี่ฉองเนาะ
เราโอ้โฮ เราภูมิใจนะครับ
มีบุคลากรที่ดี
ใช่ครับ
อา
เราภูมิใจ
อืม
นะฮะเอาล่ะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าในช่วงไฮไฟว์จะกลับมาพูดคุยกันอีกนะฮะ กับวิตะวันยังไม่ไปไหนนั่นเองนะเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะครับ
ใช่ค่ะ ต้อง
ที่เป็นโอกาสที่ดีมากๆ กับทุนที่คุณตะวันได้รับนะฮะ
ค่ะ
ทุนอนันทมหิดลนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การศึกษาในประเทศของเราด้วยนะ มีความสำคัญอย่างไรน้องๆหนูๆ
อืม
ทำไมถึงจะต้องตั้งใจเรียนในอนาคตนั่นเองแหละนะครับ หลังมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับ
ค่ะ
สมเนสครับ
ใช่ค่ะ กับเพลงใกล้รุ่งนะคะ จาก Tattoo Color ค่ะ โอเคค่ะ กลับมาพูดคุยกันในช่วงที่สองนะคะ
ครับผม
กับรายการ The Guest นะคะอืม
นะฮะอ่ะกับช่วงนี้ครับช่วง High Five นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะพี่สอง
ถ้าพูดถึงอ่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กระชับความสัมพันธ์ระหว่าง วี เจ นะฮะกับแขกรับเชิญนั่นเองแหละนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะพูดคุยกัน
กับแขกรับเชิ ญอ่า กับพี่ตะวัน
นะฮะ นะครับ
ให้ให้รู้ลึกมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกั่บเรื่องที่พี่ตะวันได้เป็นนักเรียนทุนแล้วก็กับเรื่องทุนด้วยเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาดีๆของทุนนี้ด้วยอ่ะพี่สอง
ใช ครับผม ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าพระองค์ท่านครับได้ให้ความสำคัญของการศึกษา
อ่า
หลังจากที่คุณตะวันเนี่ยได้ไปศึกษาที่ต่างประเทศมาได้พูดคุยกันเมื่อเบรกแรกที่ผ่านมานี่เองนะครับทีนี้เนี่ยเราอยากจะทราบว่าคุณตะวันครับมีอ่าความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับการศึกษานะครับผมเรื่องความสำคัญต่างๆว่าทำไมเราจะต้องให้ความสำคัญกับการศึกษาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ว่าแบบ อืม ค่ะ
ครับก็จริงๆก็แน่นอนนะครับว่าการศึกษาเป็นเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องมีคือคือความรู้นะครับว่าเราจะทำเรื่องนั้นยังไงเราจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงนะครับเพราะ
อืม
อ่าฮะ
ฉะนั้นการลงทุนในการศึกษาเนี่ยมันเหมือนการลงทุนลงทุนกับมนุษย์
ครับ
แล้วก็ให้มนุษย์นั้นเนี่ยเอาความรู้ไปพัฒนาประเทศชาตินะครับ
อืม
ครับผม
อืม
ก็คิดว่าคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นความสำคัญของการศึกษาครับ
อ
ครับผืมนะฮะ
มค่ะ
เมื่อสักครู่นี้แอบถามคุณตะวันหลังไมค์ว่า
ค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยสงสัยจะชอบเรียนมากเลยใช่ไหมนะฮะคำตอบคือตอนเด็กๆมัธยมเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้ชอบเรียนมากคือไม่ได้แบบว่าเป็นเด็กที่โอ้โหขยันข้ามแข้งใส่แว่นเรียนขนาดนั้น
อืม ค่ะ
นะนั่นเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบด้วยนะฮะคุณผู้ชม
อ๋อเหรอคะเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบอืม
นะฮะก็ พอมาถึงขั้นมหาวิทยาลัยนี่ก็ได้เริ่มศึกษาอย่างจริงจัง
ครับ
นะฮะเรามีความรู้สึกไงครับตอนมหาวิทยาลัยที่ทำไมรู้สึกว่า
อืมเพราะ อืม
มันแตกต่างกับตอนมัธยมอะฮะเรื่องของการศึกษาฮะ
ค่ะ ทำไมถึงแบบมีมีจุดเปลี่ยนยังไงบ้างคะพี่ตะวัน
อืม
คือหลักๆก็คือเรียนแล้วรู้สึกชอบนะครับพอมีโอกาสได้ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเข้ามหาลัยแล้วครับก็
ครับ
อืม
พยายามพยายามหาหนังสืออ่านว่าเอ๊ะเราอยากไปทางไหนอะไรเงี้ยครับทีนี้อ่านไป
ครับ
ค่ะ
อ่านมาก็จะมีของวิชารัฐศาสตร์เนี่ยแหละที่เรารู้สึกว่าเราเราอ่านแล้วเรารู้สึกสนุกกับมันอะไรเงี้ยครับทีนี้พอมัน
ครับ
อืม
เริ่มจากความสนุกเนี่ย
ค่ะ
พอเข้าไปเรียนมหาลัยก็เลยก็เลยทำทำได้ดีนะครับจริงๆก็ถือว่าเอ่อไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยกับมันนะครับเพราะว่าเราเรียนแล้วเรา
ฮะ ฮะ
อืม
รู้สึกสนุกเราอ่านแล้วเราเห็นว่าอ๋อมันอธิบายกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในโลกได้ยังไงในประเทศได้ยังไง
ครับผม
ดีจังเลยอะ
อะไรเงี้ยครับ
โอ้ดี
แล้วมันก็ไปของมันเองครับ
โอ้ดีมากเลยทีเดียวใช่ฮะ
ดีจังเลยเนาะที่แบบมีความรู้สึกที่ว่าเรียนแล้วสนุก มีความสุขกับการเรียนอะพี่สอง
สมเนไม่มีความสุขเหรอครับหรือยังไงฮะ
หนูมีความสุขกับการเรียนค่ะพี่สองไม่หนูไม่ใช่คนอย่างนั้นเลย
อ๋อครับครับ เป็นห่วงน้องสาวนะสิ
เรียนมีความสุขกับการเรียนเทอมหน้าลงไปตั้งเจ็ดตัวเนี่ย
โอ้ดีจังเลย
เดี๋ยวไม่จบ
มีอะไรแนะนำน้องเนสไหมครับเรื่องของการศึกษาครับ
อ๋อจริงๆก็ไม่ไม่ไม่บังอาจนะครับแต่ว่า
โอ๊ยแนะนำมาได้เลยค่ะพี่ตะวัน
เพราะตอนนี้เรียนมาสิบสองปีแล้วครับผม
บ้าเหรอ
ครับผมนะฮะ
ครับแต่ว่าถ้าเป็นเป็นประสบการณ์ส่วนตัวก็คือถ้าเรียนอะไรที่ที่ชอบที่สนุก
สอง
จะมี ความคิดเห็นมากมายในประเทศของเราเกี่ยวกับการศึกษาไทยนะครับ
ค่ะพี่สอง อืม
บางคนก็มองแบบหนึ่งนะครับ บางกลุ่มก็มองแบบหนึ่ง ทีนี้เนี่ยส่วนตัวของคุณตะวันแล้วเนี่ยมองการศึกษาไทยในปัจจุบัน
อืม
ในปัจจุบันนี้อาจจะอาจจะตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
ส่วนตัวแล้วมีมุมมองไงบ้างครับ
มุมมองของ ของพี่ตะวันน่ะค่ะ
ครับจริงๆเป็นคำถามที่กว้างมากนะครับ
ครับผม
แต่ว่า คือ ส่วนตัวรู้สึกว่า ที่แน่ๆคือเรื่องงบประมาณทุกวันนี้ไม่ใช่ปัญหาเราใช้งบกับการศึกษาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้มันก็จะมาที่เรื่องคุณภาพ
ครับ ฮะ
อืม
ทำยังไงให้คนเก่งเป็นครูทำยังไงให้ข้อสอบมีคุณภาพการเรียนการสอน
ครับ
อืม
มีคุณภาพซึ่งซึ่งเรื่องพวกนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของก็มีผู้เชี่ยวชาญที่พูดได้ดีกว่าผมเยอะครับ
ครับ
อืม
แต่ทีนี้คือเรื่องที่ ที่ผมรู้สึกเลยเนี่ยว่าว่าอยาก อยากพูดคือไปเรียนต่างประเทศเรารู้สึกก็คือ
ครับ
รู้สึกว่าตอนเรียนในไทยเนี่ยมันรู้สึกบางทีมันมีบางจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเหมือนเป็นเหมือนหุ่นยนต์เนี่ย
อืม
ครับ
แบบ
อืม
เราท่องสูตรเรา เราเดี๋ยวเราต้องเอ็นละเดี๋ยวเราก็เข้ามหาลัยเข้ามหาลัย
อะฮะ
ค่ะ
เสร็จจบมาก็หางานบางทีตลอดกระบวนการเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราอยาก
ครับ
อืม
เราอยากทำอะไรอะไรคือจุดหมายของเราอะไรเงี้ยครับทีนี้พอมีโอกาสได้ไป
ค่ะ
เรียนที่ประเทศอังกฤษ
ครับ
ได้ไปเห็นเด็กฝรั่งก็คือเห็นความต่างคือแต่ละคนเนี่ยเขาชัดมากเลยว่าอนาคตเขาอยากเขาอยากทำอะไรคือไม่ใช่แค่อาชีพไหน
อืม คือจะไปทิศทางไหนใช่ไหมคะ?
ใช่ไม่ใช่แค่อาชีพไหนนะครับแต่ว่าสนใจ
อืม
เรื่องอะไรอยากทำประเด็นเรื่องนี้เพราะว่าเขาจะเอาไปต่อยอดในเรื่องไหนเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ คือเขาวางแผนแล้วมันคือเขาตรงไปตามแผน คือเป๊ะ ๆ ๆ อย่างงี้เลย เลยหรือเปล่าคะ?
ใช่ครับครับผมว่าจุดต่างสำคัญคือเขารู้ว่าชีวิตเขาต้องการอะไร
อืม
อา
อ๋อ
ในอนาคตคือไม่ใช่แค่เป็นอะไรนะครับแต่จะทำอะไร
เป้าหมายชัดเจน
ครับ
อ
ครับ
อืม
ืม คือ คือเราต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนทางเดินของเราจะได้แบบไม่ต้องเขวไปเขวมาเนาะ
ครับ ครับ
อืม
อืมค่ะ
ว่าตรงนี้ก็คือรู้สึกว่าเด็กไทยยังขาดอยู่ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่ระบบการศึกษาด้วยที่ยังไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนให้เกิดตรงนี้ครับ
ค่ะพี่ตะวัน อ
อะ อืย่างตัวเราเงี้ย
ม
เท่า เท่าที่เราผ่านมาในอดีตเนี่ยเราก็จะตามเพื่อน
ค่ะ
อะ เพื่อนเรียนอะไร อะ ไปเถอะ ไปด้วยกัน เราไม่ทิ้งกัน
อืม
ทั้งที่บางทีเราไม่ได้ถนัดเลย
อืม
แต่บางทีเพื่อนชวน
<chuckles>
หรือบางทีว่า เฮ้ย เราก็ติดเพื่อนหรืออะไรเงี้ย นี่คือ
ค่ะ
นี่คืออาจจะเรียกว่า อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมองเป็นปัญหาช่วงของของเด็กไทยช่วงวัยรุ่น
ช่วง ช่วงวัยรุ่นไงอืม
เรื่องของการตัดสินใจ
ค่ะอยาก
เรื่องของการความไม่ชัดเจนในชีวิตหรือว่าความคิดด้วยแหละ นั่นเองแหละนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวให้พี่ตะวันฝากดีกว่าสำหรับน้อง
ครับ
ๆ ในเรื่องการศึกษาค่ะ ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ
ฝากน้อง ๆ รุ่นใหม่หน่อยค่ะ
ก็อย่างแรกเลยก็ต้องต้องตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าการศึกษาก็สำคัญกับอนาคตนะครับเรามีโอกาสได้
อืม
ได้เข้ามาถึงการศึกษาแล้วเราต้องตระหนักว่ามันมีมีเด็กอีกหลายคนที่ไม่ได้มีโอกาสอย่างเรานะครับแล้วก็
ครับ โอ้โฮดีมากเลย
อืม
เวลาเราเรียนเนี่ย เราจ่ายค่าเทอมก็จริงแต่เงินส่วนหนึ่งก็ ก็เป็นเงินสนับสนุนของ
ครับ
ของสังคมนะครับก็อยากให้ใช้โอกาสตรงนี้ให้
อืม
ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับครับ
อืม ก็คือมีโอกาสเรียน ก็ตั้งใจเรียนดีกว่า เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะเรียน
ใช่ครับ
แต่เขาอยากเรียนมาก ๆ เลยเนาะอืม
ใช่แล้วครับ นะฮะ อะ น้องๆนะครับ ในวัยเรียน
ค่ะ
นะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งที่หนักหนาเกินหน้าที่ของเราเองนะครับนั่นคือสิ่งที่น้องๆนะครับควรจะโอ้โหนะฮะอ่ะวันนี้นะฮะขอบคุณมากๆครับคุณตะวันครับ
อืม ค่ะ ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับกับทุนที่อ่าพี่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยและและในอนาคตแล้วเราจะได้มีอีกหนึ่งบุคลากรอีกหนึ่งบุคคลที่จะมาพัฒนาประเทศนะครับที่มีคุณภาพ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ถูกต้อง
ในการถ่ายทอดวิชาให้กับน้องๆใน
น้อง ๆรุ่นใหม่
อ่าใช่แล้วต่อไปนั่นเอง
ได้รับสิ่งดี ๆ อย่างมีคุณภาพด้วยนะ
อีกห้าปีอีกห้าปีเรียนในระดับด็อกเตอร์นั่นเองเดี๋ยวกลับมาอีกทีให้มาห้าปีเรามาพูดคุยใน
ค่ะ
The Guest กันต่อ
ถูกต้องค่ะ แล้วเราก็ยังจะอยู่อยู่
นะฮะ ครับผม
ค่ะ
นะฮะ <laughs> ดีมากๆขอบคุณพี่ตะวันมาก
ขอบคุณพี่ตะวันมากๆเลยนะคะขอบคุณมาก ๆเลยค
ขอบคุณครับ
พี่ตะวันนะครับมือ่สั่นหมดแล้วนะครับผม
ะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงเพราะๆนะคะ จากสครับนะคะ เพลงฝนค่ะ
The Guest ครับ
เอาละค่ะ มาอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับช่วง
ใช่แล้วนะครับผม
What's up นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
สำหรับวันนี้เราก็มีพระราชดำรัส
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะพี่สองขา เป็นพระราชดำรัสที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเราสองคนแล้วก็แก่ประสบนิกรชาวไทยหลายๆคนในประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับผม ใช่แล้วนะครับวันนี้เป็นเรื่องของการศึกษานั่นเองนะครับเพราะวันนี้แขกรับเชิญของเราคุยกับเรื่องการศึกษาซึ่งเป็นทุนที่ดีมากๆจริงๆนะฮะในการที่
อืม ใช่ค่ะพี่สอง ค่ะเต็มกำลังจะประมาทหรือละเลยมิได้ เพราะถ้าปฏิบัติให้ผิดพลาดบกพร่องไปด้วยประการใดๆ ผลร้ายอาจเกิดขึ้นแก่ส่วนรวมและประเทศชาติได้มากมาย ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาทพระราชทานแก่ครูและนักเรียนที่ได้รับพระราชทานรางวัล วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ
สำหรับอีกหนึ่งความนะครับที่พระองค์ทรงตรัสไว้นั่นเองแหละนะครับ ดังนี้ครับต้องพัฒนาอาชีพความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นอาชีพไม่ใช่เพียงแต่ปลูกผักถั่วงาให้หลานเฝ้าแต่เป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดีความรู้การศึกษาที่กล่าวว่าต้องช่วยให้การศึกษาดีขึ้นเพราะถ้าการศึกษาไม่ดีคนไม่สามารถทำงานการศึกษาต้องได้ทุกระดับถ้าพูดถึงระดับสูงหมายความว่านักวิทยาศาสตร์ขั้นสูงถ้าไม่มีการเรียนชั้นประถมอนุบาลไม่มีทางที่จะให้คนไทยขึ้นไปเรียนขั้นสูงหรือเรียนขั้นสูงไม่ดีซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ดีเพราะขั้นสูงนั้นต้องมีรากฐานขั้นต่ำถ้าไม่มีก็เรียนขั้นสูงไม่รู้เรื่องความตอนหนึ่งในพระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับ
ม
นี่คือสองตอนนะครับที่พระองค์ท่านฝากได้ให้กับคนไทยนั่นเองแหละนะครับและมีอีกหลายตอนเลยที่พระองค์ท่านได้ตรัสให้กับคนไทยเพื่อเป็นประโยชน์ของชีวิตในการเป็นอยู่นะครับในทุกๆเรื่องนะสำหรับชีวิตคนไทยนั่นเองแหละนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ค่ะพี่สอง อืม ใช่ค่ะ ก็ไปหาอ่านได้
ใช่ครับ
นะคะพี่สองคะนี่เป็นแค่สองตอนที่แค่สองตอนนี้ก็สามารถเจาะลึกแล้วก็มองได้หลายมุมมากๆเลยนะคะคือสอนในมุมกว้างๆได้อีกมากมายเลยค่ะพี่สอง
ครับ ฮะ ครับผม ใช่ฮะ นี่คือเรื่องของการศึกษานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆที่ตอนนี้อ่ะเราย้ำกับคุณตะวันอีกสักทีหนึ่งนะฮะเรื่องของการศึกษานะฮะบางทีเราอาจจะน้องๆอาจจะมันลืมไปมันสนุกสนานหรือว่ามันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาทำให้เราลืมบทบาทหน้าที่ในการเป็นนักเรียนหรือว่านักศึกษาของเราไปบ้างซึ่งก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
นะครับเราก็ทำบทบาทหน้าที่พอเรารู้ตัวแล้วเราก็กลับมาทำหน้าที่ของเราเองอย่างดีที่สุดนั่นเองเพื่อตัวเราเองเพื่อครอบครัวของเราแล้วก็เพื่อประเทศชาตินั่นเองนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็เต็มอิ่มเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาตั้งแต่เริ่มรายการจนจบเลยนะคะ
ครับ ครับผม ใช่แล้วฮะ
อ่าวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วพี่สอง
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ The Guest นั่นเองแล้วนะฮะพรุ่งนี้สมเนตมาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ไม่มาค่ะ
พรุ่งนี้น่าจะมีหนุ่มหล่อท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเขาเนี่ยนะฮะวาดภาพนะครับพระองค์ท่านนะครับในการแจกสำหรับคนที่อยากจะได้นะครับผมไปไว้ในบ้านนะครับเพื่อเป็นการสำนึก
ค่ะ อืม ฝาก
พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนั่นเองนะครับโอ้โห
ค่ะพี่สองหนูฝากอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
ขอหนึ่งรูปพร้อมลายเซ็นแล้วเขียนว่าให้เนสค่ะ
พรุ่งนี้พี่ก็ไม่ได้มานี่นะสิต้องฝาก
อ่า
วี เจ โก้กับ วี เจ สมชา
อ๋อยฝากสมชาเลยละกันนะคะ
ใช่ ไม่ต้องตาโตขนาดนั้นก็ได้จริงตาเราโตอยู่แล้วนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะพี่สองค่ะ เวลาหมดแล้วเนาะ
พี่ก็วาดได้จริงๆเลยพี่วาดมาให้เอาไหม
ได้ค่ะขอลายเซ็นพี่สองเลยนะคะ
ครับผม
พร้อมกับรองเท้าแวนส์เลย
<laughs> พี่เนี่ยภูมิใจในตัวน้องที่น้องไม่เคยลืมเรื่องของฟงของฝากอะไรแบบนี้แหละนะฮะเดี๋ยวจัดให้หนึ่งคู่นะฮะทุกกิจกรรมในวันนี้ใน
ค่ะพี่สอง โอเคค่ะ
The Guest ครับอย่าลืมไปร่วมแล้วกันนะฮะที่เรามา
ถูกต้อง
บอกกับคุณผู้ชมกันนะฮะสำหรับวันเสาร์นี้งานของแวร์นะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ความดีต่างๆที่เราสามารถทำได้ในบทบาทหน้าที่ที่เราเป็นนั่นเองครับสมเนสครับเจอ The Guest ได้ใหม่ทุกวันอะไร
ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสค่ะ เวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ ทางช่อง True Music ค่ะ
อ่าวันนี้เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ